สวัสดีครับ โทรจากบริษัทนำเข้า เอ บี ซี ตอนนี้คุณมีพัสดุตกค้าง หากมีข้อสงสัยประการใด ฟังซ้ำ กดหนึ่ง ติดต่อเจ้าหน้าที่ กดศูนย์
เอ๊ะ ปกติบริษัทขนส่งที่ไหนจะติดต่อผ่านระบบตอบรับอัตโนมัตินะ
ขณะนี้คุณมีพัสดุตกค้างอยู่หนึ่งชิ้นนะครับ พัสดุของคุณเนี่ยหมายเลข เอ ซี ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สาม สอง ห้า หนึ่ง สี่ สาม ครับ ถูกตรวจสอบพบว่าเป็นสินค้าที่ต้องชำระภาษีเพิ่มเติม ต้องชำระค่าภาษีอีกจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาทครับ
หืม ปกติแล้วพนักงานจะไม่แจ้งชื่อตัวเองหรือถามชื่อลูกค้าก่อนเลยเหรอ
ขณะนี้พัสดุของคุณเนี่ยตกค้างอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับ หากต้องการให้ดำเนินการจัดส่งต่อเนื่องเนี่ยต้องดำเนินการชำระภาษีภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ คุณลูกค้า
แล้วพัสดุที่ส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยจะไปโผล่ที่ปัตตานีได้ไง
คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าเนี่ยต้องชำระภาษีภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถจัดส่งพัสดุให้คุณลูกค้าได้นะครับ โอนเลย โอนเลยพ่อหนุ่ม
นั่นไง พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่ๆ คิดจะมาหลอกให้โอนเงินเหรอ <laughs> ฝันไปเถอะ
โอ้ย รู้ทัน
หลอกกันกลางวันแสกๆเลยเหรอเนี่ย เสียงคนนี่นา เป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้น
ก็ฉันน่ะสิโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาข้อมูลไป เงินหมดบัญชีเลยเนี่ยทำไงดีอ่ะ
อย่าเพิ่งร้อง ตั้งสติไว้ อันดับแรกก็แค่เก็บหลักฐานก่อนจะติดต่อธนาคารและแจ้งความกับตำรวจ แต่เดี๋ยวนี้สามารถแจ้งความผ่านออนไลน์ได้แล้วนะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม แล้วลงทะเบียนแจ้งเรื่องใหม่ทำตามขั้นตอนได้เลย
ฮะแค่นี้เองเหรอ
ใช่ และเธอก็ควรไปแจ้งเบาะแสกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศก็ได้นะ ข้อมูลตามนี้เลย
โอเคโอเคคอยดูนะโจรพวกเนี้ยฉันจะแจ้งแจ้งแจ้งให้หมดเลย
ปัจจุบันมิจฉาชีพมีวิธีการล่อลวงหลายรูปแบบ
เออพอดีผมโอนเงินผิดบัญชีไปอะครับ โอนคืนกลับให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่เชื่อ
คุณเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่อืม
ไม่เชื่อ
คุณมียอดเงินค้างชำระ กรุณากรอกแบบฟอร์ม และข้อมูลส่วนตัวพร้อมรหัสผ่านที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน
ไม่บอก เฮ้ย ไม่เชื่อ ไม่บอก
เท่ากับปลอดภัย
เมื่อเราต้องอยู่กับโลกไซเบอร์ ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือและรู้เท่าทัน
ไม่เชื่อคำลวงต้องมีสติตรวจสอบข้อมูลให้แน่ชัด อย่าคลิกลิงก์แปลกไม่ดาวน์โหลดมั่ว
ไม่บอกไม่กรอกข้อมูลส่วนบุคคล รหัสผ่าน และข้อมูลทางการเงินต้องเก็บเป็นความลับ ที่สำคัญคิดก่อนโอนเงินทุกครั้งนะ
อ๋อ แล้วอย่าลืมช่วยป้องกันคนรอบข้างอย่างเด็กหรือผู้สูงอายุที่มีแนวโน้มจะถูกหลอกง่าย ด้วยการให้ความรู้เรื่องกลโกงมิจฉาชีพ
ท่องไว้ว่า ไม่เชื่อไม่บอก
ไม่เชื่อไม่บอก
เท่ากับปลอดภัย
เท่ากับปลอดภัย
Stay safe, stay secure in the cyber world.